วงเสวนาด้านวิชาการเป็นครั้งที่ 6 ในหัวข้อการปฏิรูประบบราชการ ซึ่ง หลังจากที่เราได้ร่วมกันระดมความคิดเห็นในส่วนของวิชาการเรียบร้อยแล้ว จากนี้ต่อไปนะครับ เราก็จะเร่งดำเนินการจัดเวทีสมัชชาประชาชนเพื่อที่จะระดมความคิดเห็น จากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ออกมาเป็นข้อเสนอในส่วนของมวลมหาประชาชน สำหรับวันนี้นะครับ ในช่วงเช้าเราได้รับเกียรติจากวิทยากรหลายท่านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นท่านอดีตเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ท่านศรีมาศรีมานันท์ ท่านอดีตรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านพันชัยวัฒนชัย ท่านอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติท่านอัษฎาชัยนามซึ่งกำลังเดินทางมานะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิชาเป้าอารีนะครับ จากนิด้า แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านศรีมานะครับเป็นประธานในที่ประชุม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะได้เริ่มกิจกรรมการเสวนาด้านวิชาการ ในส่วนของหัวข้อการปฏิรูประบบราชการ วันนี้เราได้รับเกียรติจากเลขาธิการกปปส.ท่านกำนันสุเทพ ได้มากล่าวเปิดกับพี่น้องประชาชนและผู้ร่วมเสวนาทุกท่าน ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านกำนันสุเทพได้กล่าวเปิดกับพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
ท่าน ประธาน ท่านวิทยากร พี่น้องประชาชน ผู้เข้าร่วม เสวนา ที่เคารพรักทุกท่านครับ ประเด็น การ เสวนาวันนี้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับอนาคตของประเทศไทย คือเรื่องที่เราจะ ปฏิรูประบบราชการของประเทศไทย ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ตั้งความหวัง ที่ ระบบราชการ เพราะในอดีตที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยเราที่ได้ พัฒนาลุล่วงมาได้ ความสำเร็จ ในการพัฒนาประเทศเนี่ย เป็นเรื่องของความเข้มแข็ง ประสิทธิภาพคุณภาพ ของข้าราชการของประเทศ เป็นหลักเป็นสำคัญ แต่ว่าโชคร้าย ในระยะเวลา 30 ปีหลังนี่ ระบบราชการแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนเดิม แต่เนื้อในถูกกัดกร่อน ทำให้ คุณภาพของข้าราชการประสิทธิภาพของข้าราชการ ต้องลดลงไป สิ่งที่ บ่อนทำลายความเข้มแข็งของระบบราชการ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเมือง การที่ฝ่ายการเมือง เข้าไปแทรกแซงมีอิทธิพล เหนือระบบ ราชการ โดยปราศจากคุณธรรม ทำให้ ความเป็นตัวของตัวเองของข้าราชการหายไป และ แทนที่จะทำตนเป็นข้าราชการของแผ่นดิน ก็เลยกลายเป็นข้าของนักการเมือง และนั่นเป็นตัวที่เป็นภัยอันตรายอย่างยิ่ง ที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายได้เห็น แต่ในขณะเดียวกัน คุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการก็ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ภาพพจน์ ของข้าราชการ ด้อยค่าลง ความนับถือความเชื่อใจข้าราชการ โดยประชาชนทั้งหลายโดยภาคส่วนอื่นก็ ลดลงไปด้วย ใน ยุคสมัยที่ ภาคธุรกิจเอกชน มีการพัฒนาก้าวหน้าไป ปัจจัยเรื่องค่าตอบแทน ก็กลายเป็น อีกส่วนหนึ่งที่ บ่อนทำลายคุณภาพประสิทธิภาพของข้าราชการไปด้วย คนดีๆ มองไม่เห็นลู่ทาง ที่จะ มีความ เจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการ ก็ตัดสินใจออกไปอยู่กับภาคเอกชน เพราะมี ค่าตอบแทนที่ดีกว่า มีโอกาสให้ทำงาน แสดง ความรู้ความสามารถได้เต็มที่กว่า นี่ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ระบบราชการมีความอ่อนแอลงมา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างที่สามารถมองเห็นได้ จากภายนอก และ เรื่องที่เป็นปัญหาเหล่านี้ ไม่สามารถจะแก้ไขปรับปรุงได้ในสถานการณ์ปกติ แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเป็น สถานการณ์ของการอภิวัต หรือการปฏิวัติถ้าจะเรียกกันให้ดูเข้มแข็งยิ่งขึ้น เป็นโอกาสที่เราจะได้ร่วมกันแก้ไขปฏิรูปสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้น การเสวนา ระดม สมองระดมความคิด ของบรรดาท่านที่เคารพรักทั้งหลายพี่น้องประชาชนทั้งหลายในโอกาสนี้ จึงเป็นเรื่องที่มีความหมายมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ผมจะใคร่จะขอความกรุณาทุกท่านได้ พยายามใช้เวลาที่มีจำกัด ช่วยเค้นเอาประสบการณ์ เอาความคิดมาหลอมรวมกัน และ ผมเชื่อว่าท่านจะได้ มองให้มีความสัมพันธ์ <coughs> ไปกับการปฏิรูปด้านอื่นๆที่เราได้ ประชุมเสวนาระดมความคิดกันมาก่อนแล้ว ด้วยนะครับเช่น เรามีความคิดเรื่องของการกระจายอำนาจ เราจะต้องการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้แต่ละจังหวัดสามารถยืนหยัด บริหารงานได้โดยตัวเองนะที่เรียกว่าจังหวัดพึ่งพาตนเอง นั่นหมายความว่า ระบบราชการก็ต้องเปลี่ยนไป จากที่เคยมีราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ก็จะมีความสัมพันธ์สำคัญอยู่เพียงรัฐบาลส่วนกลาง ราชการส่วนกลางกับราชการส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นในการ ปรึกษาหารือ เรื่องการปฏิรูประบบราชการวันนี้ก็ต้องให้สอดคล้องกับเรื่องเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกับที่เราได้พูดเรื่องการปรับโครงสร้างตำรวจการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมก็จะมาเกี่ยวโยงกันทั้งสิ้นนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านที่เคารพรักทั้งหลายเป็นผู้ที่ มีความรู้มีประสบการณ์ ในทางราชการ หรือแม้แต่ที่เป็นประชาชนธรรมดาก็เป็นประชาชนที่สนใจ การ เป็นไปในบ้านเมือง สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชนได้ เพราะฉะนั้นผมก็ เชื่อว่าการเสวนาในวันนี้จะได้ข้อสรุปที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการปฏิรูประบบราชการ ตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน ก็ขอ กราบขอบพระคุณท่านประธาน และก็ท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมเสวนาในครั้งนี้ ผมขอเปิดการประชุมเสวนาเรื่องการปฏิรูประบบราชการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านกำนันสุเทพนะครับ นอกจากวิทยากรรับเชิญที่ผมได้กราบเรียนทุกท่านไปแล้วนะครับเรายังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน อดีตเลขาธิการกพ.ท่านปรีชาวัชราภัยท่านอดีตเลขาธิการปปท.ท่านพินโยทองชัยท่านอาจารย์จรัสสุวรรณมาลาท่านอาจารย์พงศักดิ์อัธยาศัยวิสุทธิ์นะครับรวมไปถึงตัวแทนจากคณะกรรมการกปปส.นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สำราญรอดเพชรท่านอิสระสมชัยนะครับท่านสุริยะสายกตศิลาท่านพุทธิพงศ์บุญกัน ได้มาร่วมวงเสวนาในครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอดีตเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนท่านศรีมาศรีมานันท์เพราะฉะนั้นผมขอเรียนเชิญท่านเป็นวิทยากรท่านแรกรวมถึงได้เป็นประธานในที่ประชุมแห่งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เรียนท่านกำนันสุเทพนะครับ ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิ และท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ หัวข้อของเราวันนี้คือเรื่องของการปฏิรูประบบราชการซึ่งผมคิดว่าเป็น หัวข้อที่มีขอบเขต กว้างขวางมากนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยได้ รับราชการมา แล้วก็เกษียณไปแล้วหลายปีนะครับในตำแหน่งเลขาธิการกพ.ปัจจุบันก็ได้เป็นกรรมการกพ.เองนะฮะเป็นตำแหน่งที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับแล้วผมก็อยู่ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วยนะครับ ผมได้ เมื่อมีประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศแล้วก็ มี ผู้เสนอแนะว่าเรื่องการปฏิรูประบบราชการนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ ผมก็ได้เสนอประเด็นมาที่ท่านกำนันสุเทพนะฮะแล้วก็ได้รับการเชิญชวนว่า ให้มานำเสนอในเวทีแห่งนี้นะครับก็ได้ทำ PowerPoint มานะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรื่องของการปฏิรูประบบราชการนั้นนะครับ เราก็มีเหตุผลความจำเป็น ที่ประมวลมาแล้วเนี่ยก็คงไม่พ้น4เรื่องนะฮะขอแผ่นภาพต่อไปเลยครับ ประเทศทั้งหลายนี่ ราชการก็จะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหลักคิดเดิมนั้นก็คือ รัฐทำเอง นะฮะงานอะไรๆก็รัฐทำ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทางด้าน การพลเรือนแท้ๆหรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงตำรวจทหาร อะไรต่างๆทุกด้าน พอทำมานานๆเข้าค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะครับแล้วก็ขนาดของราชการก็จะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะประเทศที่เป็นสังคมนิยมนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าอะไรๆก็รัฐทำนะฮะเพราะนั้น จึงมีแนวคิดว่า ควรจะมีการ มาทบทวนบทบาทภารกิจของภาครัฐนะฮะงานใดที่เอกชนมีความพร้อม ก็ผ่องถ่ายออกไปเลิกกันไปในช่วงแรกอาจจะทำร่วมกันไปก่อนแล้วก็ลดภารกิจไปนะฮะ งานใดที่ท้องถิ่นมีความพร้อมมีความเข้มแข็ง ก็เลิกรัฐส่วนกลางก็เลิกทำไปนะซึ่งนั้นก็จะตรงกับแนวคิดที่เรากำลังพูดกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะแล้วก็จะมีผลไปยังค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายประจำก้อนโตคือค่าใช้จ่ายหมวดเงินเดือน ทุกวันนี้นี่เราพยายามคุมค่าใช้จ่ายหมวดเงินเดือนของบุคลากรภาครัฐเนี่ยให้น้อยกว่า 40% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะก็เป็นเกณฑ์กลางๆที่ทำไว้อยู่ตลอดเวลา นะครับอันนั้นก็เป็น เรื่องที่หนึ่งที่เป็นเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีการมาปฏิรูประบบราชการแต่ว่าจริงๆมันประกอบกันหมดไปทั้ง3เรื่องนะฮะ เรื่องที่สองก็คือว่าระบบราชการเนี่ยมันเหมือนกับ แข่งกันอยู่ในทีนะฮะประเทศไหนมี ราชการที่เข้มแข็ง ประเทศนั้นเขาก็เจริญนะฮะ มี ความทันสมัย ใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศมีฐานข้อมูลมีอะไรต่างๆพวกที่ทันสมัย มีระบบ อย่างเช่น ปรับระบบให้มันเป็น one stop service นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดความคล่องตัวในการบริหารเพราะนั้น ก็จำเป็นที่ต้องมาสำรวจว่าราชการที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุงนะฮะแล้วก็มาตรฐานมันเป็นยังไง เราทำอยู่หลายเรื่อง ซึ่งเราทำมาเรื่อยๆเราก็นึกว่าทำดีอย่างสมมติว่าระบบสารบัญเนี่ย นะฮะแต่หนังสือจดหมายเข้าราชการเข้ามาแผ่นหนึ่งต้องมาส่งผ่านต่อๆกันไปเนี่ยมันเป็นระบบที่เขาทิ้งกันไปแล้วนะฮะทุกวันนี้มันก็เป็นสารบัญอิเล็กทรอนิกส์อาจจะเข้ามาเป็น จดหมายฉบับหนึ่งสแกนพรึบเดียวมันไปอยู่ที่เจ้าของเรื่องแล้วนะฮะแล้วก็ process กันไปที่เขาเรียก paperless นะฮะ paperless office อย่างนี้เป็นต้นก็หลายหลายหลายกรมเขาก็ทำกันแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นมาตรฐานอันเป็นมาตรฐานกลางนะฮะนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเพราะนั้นประสิทธิภาพจะต้องมี QC มีอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนั้น เหตุผลที่3ก็คือสัมพันธ์กับเรื่องแรกก็คือว่าเอกชนเนี่ยมีความเข้มแข็งที่จะพร้อมรับไปนะฮะง่ายๆก็คือเรื่องที่เราเรียกบอกว่า outsource นะฮะเรื่องนี้หรือ contract out อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเผื่อเรื่องกิจการใหญ่ๆเราก็มีแนวคิดที่บอกว่าร่วมทุนกันไหม ก็เป็น ที่เขาเรียก PPP Public Private Partnership นะฮะ งานง่ายๆเช่นว่ารัฐมีกทมมีสวนสาธารณะอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องจ้างคนมาดูแลสวนนั้นเลยนะฮะก็เอกชนก็มา รับไปมาสัมปทานไปแล้วก็ไปดูแลตามมาตรฐาน ที่กทมกำหนดนะฮะหรือว่างานในสเกลที่สูงขึ้นก็มีพระราชบัญญัติร่วมทุนมาอะไรต่างๆนะฮะซึ่งก็ มีความซับซ้อนมากขึ้นไปเรื่อย เพราะนั้นราชการก็จะเล็กลงได้นะครับแล้วก็ปรับบทบาทไป อันที่4ขวามือสุดเนี่ยก็คือเหตุผลที่ เราอยากจะเห็น ประสิทธิภาพของราชการนะคือผมอยากจะยกตัวอย่างบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่มีการทำโพลหรือว่าสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าราชการเป็นยังไงอะไรต่างๆเราจะได้ภาพลบมาตลอดนะฮะเช่นบอกว่ามันช้านะ มันมีอภิสิทธิ์นะมันมีเรารอคิวอยู่มันก็มาปลุดผ่านไปเสร็จก่อนอะไรก่อนหรือว่า ทำแล้วมีปัญหาติดตามมานะ หรือว่าจะต้องไปหยอดน้ำมัน หรือมีระบบ ใช้อำนาจเจ้าขุนมูลนาย อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับใช้ประชาชนนะฮะเพราะนั้นความคาดหวังของประชาชนต่อระบบราชการนี่ก็มีสูงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญพอเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องการที่จะให้เห็นเรื่องความโปร่งใสนะฮะซึ่งเป็นเรื่องของการที่จะ ประมูลจ้างเหมาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีการนำวิธีต่างๆมาใช้เช่นบอกว่าให้เป็น e-auction นะฮะหรือว่า e-procurement จัดหาจัดซื้อจัดจ้างโดยการที่ ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาจะได้โปร่งใสใครเสนอราคาเท่าไหร่เงื่อนไขอย่างไรทุกคนก็รู้กันหมดอันนี้นะฮะเกาหลีซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยถูก ประณามถูกกล่าวหาว่าเป็นประเทศที่มี การทุจริตหาประโยชน์ตำแหน่งหน้าที่เยอะอะไรต่างๆเนี่ยบัดนี้เขาหลุดพ้นไปแล้วนะฮะกลายเป็นเรื่อง e-auction เนี่ยเกาหลีกลายเป็นตัวอย่างให้คนอื่นนะครับ พร้อมรับการตรวจสอบวันนี้เราก็มีท่านอดีตรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะมาพูดถึงเรื่องของระบบตรวจสอบในราชการนะผมอยากเรียนว่าราชการไทยเนี่ย ทำแล้วถูกตรวจสอบมากเลยทั้งภายในและภายนอกแต่กระนั้นก็ยังไม่เป็นที่ พอใจนะฮะก็ยังพูดกันอย่างนี้อยู่ว่าจะทำไงให้ดีกว่านี้ ให้ไม่มีอะไรพลาดไม่มีการหาประโยชน์ไม่มีอะไรต่างๆนะ ผมบางครั้งพูดเล่นๆบอกว่าถ้ามีคน10คนเนี่ยเป็นคนทำงานจริงละ5คนคนตรวจได้อีก5คน มันจะออกรูปนั้นจริงๆนะท่านลองนึกดูแล้วกันราชการทำงานไปขณะนี้หน่วยภายนอกที่มาตรวจสอบก็มี มีใครบ้างอ่ะมีสตง.อยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ มีปปช.คนก็ไปร้องเรียนได้ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่พอใจการทำงานเราก็ไปได้ ศาลปกครองนะกลไกตรวจสอบภายนอกนั้นกลไกภายในก็คืออะไรมั่ง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกผู้ตรวจราชการกระทรวงผู้ตรวจราชการกรมผู้ตรวจสอบภายในนะฮะของแต่ละกรมเพราะนั้นก็กลไกตรวจสอบมีเยอะไปหมดเลยแต่เราก็ยังมีปัญหาเรื่อง ความเที่ยงตรงแม่นยำทำให้ถูกต้องตามระเบียบตามอะไรต่างๆนะฮะเพราะนั้นความคาดหวังของประชาชนในเรื่องนี้ก็เยอะแล้วก็จะโยงไปสู่เรื่องของการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุรวมๆกันนะฮะอย่าไปนึกว่าเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วทำให้เกิดจะต้องปฏิรูปราชการไม่ใช่ เหตุมันรวมกันนะฮะแล้วมันมีตัวอย่างที่ดีที่เห็นคนเขาปฏิรูปแล้วเขาก็ ไปโลดนะฮะทำให้ความเจริญเพราะว่าระบบราชการเนี่ยแข็งนะฮะหลายประเทศการเมืองก็ทะเลาะกันเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อะไรต่างๆเปลี่ยนตัว นายกรัฐมนตรีเปลี่ยนพรรคการเมืองอะไรต่างๆแต่ระบบราชการเนี่ย ไม่เคยหยุดนะฮะในฐานะข้าราชการคนหนึ่งผมเวลาพูดกับข้าราชการผมจะบอกด้วยความภาคภูมิใจบอกว่า ราชการเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเมืองอย่างหนึ่งนะเป็นสถาบัน เป็นวิชาชีพ ไม่ว่าจะมียุคข้าวยากหมากแพงมีสงครามจะเกิด มี ภัยธรรมชาติ การเมืองจะมีปัญหาอะไรต่างๆกลไกข้าราชการไม่เคยหยุดนิ่ง อันนี้คงเป็นเหตุหนึ่งมั้งที่ทำให้การสับสนเวลาท่านกำนันไปบอกก็หยุดเถิดจะได้ช่วยกันปรับระบบกันครั้งใหญ่ทบทวนกันหน่อยอะไรเนี่ยข้าราชการก็เลยบอกเอ้ยจะเอายังไงแน่เพราะเราถูกสั่งสอนมาว่ากลไกข้าราชการนั้นเป็นเสาหลักที่ไม่เคยหยุดพักนะครับ ครับก็ขอผ่านเหตุผลความจำเป็นที่ปฏิรูปไปนะฮะ เป็นแผ่นถัดไปครับ หน้าถัดไปนะฮะเพราะนั้นวิสัยทัศน์หรือว่าจุดหมายปลายทางของการปฏิรูปนะฮะ เราก็อยากจะเห็นระบบราชการที่มีโครงสร้าง และระบบวิธีการทำงานนะฮะ ที่เหมาะสมทันสมัยคล่องตัว แล้วก็ทุกวันนี้เขาบอกว่าให้เน้นการใช้ไอทีใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานสากล นะฮะ มีข้าราชการที่มีคุณภาพและคุณธรรมนะฮะที่เราบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้อง ดีด้วยนะฮะดีและเก่งต้องดีมาก่อนนะฮะเก่งแต่โกงเราไม่เอานะฮะเราก็เอาดีก่อน แล้วก็ถึงจะเอาเก่งและทั้งหมดนี้ก็มาเป็นพลังขับเคลื่อนนำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนอันนี้ก็ เขียนไว้ว่าเป็นตัวอย่างนั่นเองว่านั่งคิดเองว่าเราทำไปเพื่ออะไรก็ควรจะมีเป้านะฮะ ถัดไปครับ เวลาพูดถึงการปฏิรูปราชการนะฮะสามารถแยกแยะเป็นเรื่องใหญ่ๆได้นะฮะก็คือการปฏิรูปในส่วนของโครงสร้างรูปแบบหน่วยงานภาครัฐนะฮะ สเกลใหญ่ที่ท่านกำนันได้พูดอยู่ตลอดเวลาและรวมทั้งเมื่อสักครู่นี้ด้วยก็คือการที่เราบอกว่าเรามีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นรูปแบบในการ บริหารปกครองประเทศเนี่ยแบ่งเป็นส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นเรากำลังอยากจะลด ภูมิภาคลงนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ผุนผันลดไปได้เลยนะฮะก็หมายความว่าดูซิว่า งานที่ ราชการส่วนภูมิภาคทำอยู่เนี่ยจะผ่องถ่ายไปให้กับ ท้องถิ่นได้มากหรือไม่ซึ่งแนวคิดนี้ก็เป็นแนวคิดที่อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตลอดตั้งปี 2540 หรือก่อนหน้านั้นนะฮะก็คือการถ่ายโอนงานที่เป็นเรื่องของท้องถิ่นแท้ๆไปนะฮะพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 3-4 ระดับที่มีนะฮะ ก็จะพูดว่า อบต.รับผิดชอบงานอะไรบ้างนะงานพื้นฐาน ด้านบริการสาธารณสุขการศึกษาไล่ไปเรื่อยหมดนะฮะ เทศบาลแล้วก็อบจ.อะไรทั้งหลายนะฮะเพราะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในสเกลสูงก็มาพูดง่ายว่าปฏิรูป ในเรื่องสำคัญเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องอยู่ว่าเรื่อง how ละจะทำยังไงมันมีความพร้อมยังไงต้องสร้างความพร้อมยังไงนะฮะแล้วก็นำไปสู่การจังหวัดจัดการตนเองมีการเลือกตั้งผู้ว่าเข้ามามีคณะกรรมการของจังหวัดเองที่จะมาดูแลบริหารจังหวัดเหมือนเป็นประเทศเล็กในประเทศใหญ่อะนะฮะดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจดูเรื่องการแก้ปัญหาของตัวเองเลยต่างๆนะฮะแต่แน่นอนงานสำคัญที่เป็นส่วนรวมของประเทศก็ยังก็คงอยู่ กับฝ่ายรัฐอยู่ก็เช่นงานเรื่องความมั่นคงด้านการต่างประเทศ หรือว่าเรื่องอะไรที่เป็น network ที่ต้องทำโดยรวมศูนย์ทำก็ยังก็คงมีอยู่ นะครับ อันที่สองเป็น reform ในเรื่องการระบบวิธีการทำงานนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการนำ IT เข้ามาใช้นะที่เขาเรียก e-government นะทำยังไงนะฮะอันนี้เราก็ทำไปหลายส่วนแล้วนะเช่นเรื่องการเสียภาษีเรื่องของอะไรต่างๆแม้ที่กพ.ทำเนี่ยหรือว่า หลายๆส่วนทำเนี่ยท่านก็เห็นว่าคนไปติดต่อส่วนราชการเนี่ยน้อยลงได้เพราะสามารถสมัครสอบโดยสมัครผ่าน อีเมลเข้าไปสมัครนะครับผ่านทำตามที่เข้าไปในเว็บไซต์เขาแล้วก็ทำตามวิธีการเขาบอกจะเจอหน้าเจอตากันก็น้อยลงอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องการปรับปรุงระบบวิธีการทำงานนะฮะถ้าละเอียดละเอียดบางทีเขาเรียก re-engineering นะฮะอย่างนี้เป็นต้น อันที่สามเป็นเรื่อง law reform บางทีเรียก regulatory reform ก็คือว่ากฎหมายของเราเนี่ยมันเยอะมากนะกฎหมายชั้นพระราชบัญญัติผมเข้าใจว่า ไม่รู้กี่ร้อยฉบับนะฮะชั้นพระราชบัญญัติเนี่ยก็ขณะนี้มีคณะกรรมการพัฒนากฎหมายอยู่เป็นไอ หน้าที่ของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เป็นฝ่ายเลขาอยู่เขาก็ดูกฎหมายที่ล้าสมัยกฎหมายที่ควรจะยุบรวมอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็รวมความไปถึงระเบียบต่างๆด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่แต่ละกระทรวงเขาดูแลกันก็ทำให้ทันสมัย ยุบเลิก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อันที่เขาปฏิรูปกันมากและบางทีเขาทำนำเลยอย่างที่ประเทศอังกฤษนะฮะก็คือ การปฏิรูปทางด้านการเงินการคลังและการงบประมาณนะฮะก็เรียกว่า financial and budgetary reform อันนี้อังกฤษทำก่อนเลยนะฮะทำก่อนที่จะปฏิรูปการบริหารจัดการเรื่องอื่นๆนะฮะบ้านเราก็ทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำในลักษณะปฏิรูป นะฮะ ถัดมาก็เป็นเรื่องการปฏิรูประบบแผนกำหนดยุทธศาสตร์นำยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติติดตามตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย เราก็มีแผนใหญ่แผนชาติอยู่ที่สภาพัฒน์นะสสช.เป็นผู้รับผิดชอบเป็นแผนทิศทางแล้วก็มีแผนปฏิบัติราชการแผนบริหารราชการอะไรต่างๆก็อันนี้ก็ควรที่จะต้องได้รับการ ทบทวนเหมือนกันนะฮะ อันล่างสุดเนี่ยคือประเด็นใหญ่ที่ผมในฐานะดูแลเรื่องการบริหารบุคคลมาก่อนเนี่ยก็อยากจะมาเรียนในวันนี้แล้วก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันมากบอกว่าการเมือง เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้าราชการประจำ มากเกินไปหรือเปล่าจะสร้างความสมดุลในเรื่องนี้ได้อย่างไรจุดที่พอดีเป็นยังไงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของผู้ทำงานให้รัฐอะไรต่างๆนะฮะเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยได้1 2 3 6 6การปฏิรูปมารวมกันเรียกว่าปฏิรูประบบราชการ นะฮะท่านก็ลองนึกดูแล้วกันนี่ผมมันให้ภาพใหญ่ให้ท่านดูนะฮะเราก็จะจำเป็นจะต้องดูว่าประเด็นที่เราอยากจะ ปรับปรุงแก้ไขหรือทำให้ดีขึ้น มันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะบางอย่าง เร่งด่วนบางอย่างรอได้นะฮะนั้นแต่ทั้งหมดนะรวมกันถึงจะเรียกว่า Civil Service Reform หรือว่า Administrative Reform นะครับ ถัดไปนะฮะ แผ่นต่อไปครับ ผมก็ได้ทำจดหมายถึงท่านกำนันสุเทพบอกว่าในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนั้นน่ะผมขอเสนอ4เรื่องแค่นั้นเองเรื่องที่1ผมขอให้ปฏิรูปความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายการเมือง และ ข้าราชการประจำ นะฮะโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงให้มีจุดเชื่อมโยงเฉพาะเท่าที่จำเป็น นะฮะ อันนี้เป็นเพราะว่า ตามกฎหมายเนี่ย รัฐมนตรีแต่งตั้งได้ ปลัดกระทรวงแล้วก็อธิบดีนะฮะแต่ในทางปฏิบัติที่เป็นจริง de facto ก็ล้วงลูกจดหมายน้อยจนกระทั่งถึงเอาคนเข้าเลยตั้งแต่ระดับต้นเลยนะฮะเพราะนั้นอันเนี้ยเราก็ไม่อยากเห็นนะฮะ แล้วก็ข้าราชการที่เขาได้รับการพัฒนามาเตรียมกันมานะบางทีเขาไปทำเรื่องแผนสืบทอดตำแหน่งอะไรต่างๆพัฒนาเตรียมการว่าคนนี้ว่างไปคนนี้จะแทนเลือกจากคนไหนได้บ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็เสียหายไป นะฮะข้าราชการเราอยากจะเห็นข้าราชการเติบโตก้าวหน้าได้ตามความสามารถและผลงาน ไม่ควรถูกแทรกแซงหรือล้วงลูกจากฝ่ายการเมือง สร้างภูมิคุ้มกันให้นักการเมืองที่ดีอยู่ได้ให้ข้าราชการที่ดีอยู่ได้นะฮะ ที่เราเขียนอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า จริงในข้อเท็จจริงเนี่ย รัฐมนตรีหรือข้าราชการการเมืองที่ฝ่ายการเมืองที่เข้ามาเนี่ย ผมว่าจริงๆคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็มีเยอะนะฮะที่เขาไม่ยุ่งอ่ะเขายุ่งเฉพาะที่จะให้เขาแต่งตั้งแล้วเขาก็พิจารณาไปตามเนื้อผ้าว่าควรจะแต่งตั้งใครตามกลไกการแต่งตั้งมี